ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษา ลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
ตัวน้อย บิน ล่องลอย ตามนา ไพร โอ บินร่อนบินระเริงใจ คลุกเคล้าดอกไม้ใจ ชื่อว่า
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่โรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ได้มาร่วมงานมหกรรมเครื่องเสียงที่สุดยอดของโลกเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญได้พบกับศิลปินในดวงใจ ที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรม มาทานข้าวมันไก่ที่นี่อร่อยมากๆ และที่สำคัญ
ในโลก
อัที่สุดในโลกด้วยพี่แต้มบอก และก็ที่สำคัญได้ฟังศิลปินในดวงใจพี่แต้มชรัสเฟื่องอารมณ์ เรามาฟังความรู้สึกของพี่แต้มวันนี้มอบความสุขในฐานะผู้ที่ปฏิบัติธรรมทำให้คนอื่นมีความสุขพี่แต้มมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับวันนี้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณต้นก่อนเจ้าของงานที่ ให้ผมมาร้องที่นี่ที่โรงแรมมนเทียนนี่ ต้องขอบคุณคุณต้นมากที่ให้โอกาสผมมาร้องเพลง ครับก็รู้สึกโอ้คนที่มาฟังก็เป็นคนที่ รุ่นราว ใกล้ๆกัน กับ คนที่ซื้อเครื่องเสียง คนที่มาซื้อของในวันนี้นะครับก็ใกล้ๆกันแล้วก็ ให้ความสุขกับเขาเขาก็โอเคเขารู้จักเพลงผมเยอะน่าภูมิใจ
ฟังพี่แต้มพูดเรื่องเครื่องเสียงเมื่อกี้แล้วโอ้โหตกใจมากเครื่องเสียงราคาเท่าไหร่
โอ้ยไม่รู้มันมีตั้งแต่คุณต่อมีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่
ตั้งแต่20,000ไปจนถึง60 20 ล้านเลยค่ะ
เหรอ
เป็นไฮจีเลยค่ะ
ต้นเหรอราคาขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตัวไหนที่มันแพงขนาดนั้นเต็มที่
มีหลายๆห้องครับที่รวมๆกันจริงๆในงานเนี่ย ราคารวมๆกันเป็นร้อยล้าน
เหรอก็เห็นกลุ่มคนที่อยู่แต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยเขาจะไปนั่งฟังเลย
ใช่ครับ
เขาไปฟังเครื่องเสียงเขามาตั้งใจฟังพวกนี้ก็หูทิพย์ พวกผมนี่หูเฮงซวยแต่พวกเขานี่หูทิพย์ก็ฟังเครื่องดีๆลำโพงดีๆ amplifier ดีๆ power amp ดีๆซึ่งมันต่างกับที่เราเคยฟัง
ใช่
เพราะตัวนี้เป็นอะไรซึ่ง high-end จริงๆ
ใช่ครับ ยิ่งได้ฟังแผ่นเสียงของชรัสเฟื่องอารมณ์ผ่านเครื่องเสียงชุดนี้แล้ว
อุ้ยขนลุกเลยขนลุกเลย
ต่อไปไม่ต้องจ้างคอนเสิร์ตแล้วครับ ซื้อเครื่องเสียง
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> โอเค มาฟังความรู้สึกของผู้จัดงานกันสักนิดหนึ่งนะครับแนะนำ
ครับผมต้นนะครับจากนิตยสาร What Hi-Fi ครับผมเป็นผู้จัดงาน AAP Show Hard Sale ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาแตมมากๆครับผมที่อาแตมมาให้เกียรติร้องเพลงให้คนที่มาเดินงานได้ฟังกัน ทางผมเนี่ยผมอยู่กับเครื่องเสียงผมก็อยากให้คนที่มาเดินคนที่มาฟังได้ฟังเพลงสดเทียบกับเครื่องเสียงชุดราคาหลายๆล้าน แล้วก็มีความรู้สึกเป็นยังไงได้เปรียบเทียบกัน ครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรซึ่งใกล้เคียงคอนเสิร์ตจริงๆนะเกิดเราฟังตรงนี้แล้ว
เป๊ะมาก
กลับห้องดีๆนะคุณต่อยนะมันเป็นอะไรซึ่งมันมหัศจรรย์จริงๆสำหรับเครื่องเสียงที่มันราคามันแพงขนาดนี้แต่มันก็คุ้มค่ากับที่เราได้ฟังที่เราได้ยิน
พี่ต่อยผู้บริหารทางด้าน marketing โรงแรมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณต้นที่ให้โอกาส โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์ได้ต้อนรับแขกของมหกรรมเครื่องเสียง ซึ่งจัดกับเราทุกปี แล้วทุกๆครั้งเนี่ยคุณต้นจะเชิญพี่แต้มแล้วก็พี่ปั่นขออนุญาตใช้คำว่าพี่ปั่นด้วยเพราะเมื่อวานพี่ปั่นมา ทุกคนมีความสุขมากนะคะ สิ่งที่ลุงแดงบอกว่าปฏิบัติธรรม เราก็จะขอฝากเครื่องเสียง ฝากพี่แต้มฝากมนเทียนริเวอร์ไซด์อยู่ในใจของผู้ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะค่ะ
ครับ พระพุทธองค์บอกว่าให้เราทำกายและใจของเราให้ดีให้มีความสุข และนี่ก็คือสำนักปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ที่ลุงแดงอยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวโลกมาทานอาหารให้อร่อยโดยเฉพาะข้าวมันไก่พี่แต้มบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกก็ทำให้กายดีและได้มาฟังเครื่องเสียงได้มาฟังศิลปินนะครับ
หูดี
ก็
คนดีใจก็ดีใจก็สงบมีปิติกลับไป
ถูกต้อง นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วๆกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ โอเคครับขอบพระคุณพี่แต้มครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับครับ
เปี่ยมด้วยความรักต่อเธอ ขอ ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอ ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ขอ ให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ใจส่งถึงใจเธอ มือจับกันไว้ มองตาแล้วเข้าใจ ไม่ต้องเอ่ยคำ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง